หนึ่ง สองสาม อีค่ะ เราชื่ออะไรนะจ๊ะ ให้ออกมาเป็นพี่ แม่ออกมานึกว่าตัวเองเป็นศิลปินลุกไหลแล้ว กูจะเอาที่ ฮะ เอาใหม่จะเอาชื่อตัวเองจะไม่เอาพี่ อ๋อแนนเอาหนึ่งสองสามแนนตอนนี้ท่ากี้แม่งกินขาดแล้วหนึ่ง ดังๆด้วยนะครับโอเคเจนค่ะ โอ้ยจ๊อบครับ ครับ เอาหนึ่งสอง